บทสรุปรีวิวเปรียบเทียบ DENZA D9 กับ ZEEKR 009 จากผู้ใช้จริงที่ใช้งานมาประมาณ 2 เดือน สวัสดีครับ พี่จากช่องช่างเถอะ by พี่ปี้นะครับ สำหรับใครที่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้ครับก็จริงๆแล้วพี่ซื้อรถ 2 คันนี้มานะครับประมาณสัก 2 เดือนกว่า 3 เดือนแล้วครับแล้วก็ทำคลิปไป 3 ตอนแล้วนะครับตอนแรกก็จะเป็นรีวิวตัว Zeekr ก่อนนะครับแล้วก็ตัวที่2เนี่ยก็เป็นรีวิว Denza แล้วก็คลิปที่3เนี่ยพี่ก็เป็นรีวิวตอนที่ได้ Denza มาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับก็มีการรีวิวเปรียบเทียบไปนะครับว่าแต่ละตัวมีข้อดีข้อเสียยังไงครับแล้วก็วันนี้ครับทั้ง2คันนี้ครับที่ใช้มาประมาณสักเกือบ2 เดือนแล้วนะครับวันนี้จะมาสรุปให้ฟังครับว่าทั้ง2ตัวเนี่ยครับจริงๆแล้วมันมีข้อดีข้อเสียนะครับแตกต่างกันยังไงนะครับแล้วก็ก่อนจะมาทำรอบนี้ครับก็ได้ไปลองตัว Alphard รุ่นใหม่นะครับเอาไปลองแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัว Denza ตัว2,609,000ก็ไปลองมาแล้วเหมือนกันครับเดี๋ยววันนี้จะมาสรุปเปรียบเทียบให้หมดเลยครับว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างมาดูกันครับ อันดับแรกเลยนะครับเรามาพูดกันถึงภาพรวมที่ชอบของตัว DENZA D9 ก่อนนะครับต้องบอกว่าตัว DENZA D9 ครับตอนแรกครับพอไปดูก็จะรู้สึกว่ามันดูแอบแบบเก่าๆนะครับหมายถึงว่ามันดูไม่ล้ำเท่ากับตัว Zeekr ครับมันจะคล้ายๆกับตัว Alphard อาจจะเป็น Alphard ตัวที่มันล้ำขึ้นมานิดหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าพอไปใช้งานจริงครับรู้สึกได้เลยครับว่าตัว Denza เองครับการดีไซน์ทั้งระบบเขาครับมันดู user friendly กว่าครับหมายความว่ามันอาจจะไม่ได้ดูล้ำมากนะครับแต่ว่าเวลาใช้งานนะครับมันดูถนัดมันดูเหมาะสมไปหมดในขณะที่ Zeekr นะครับมันอาจจะดูล้ำๆนะครับดูทันสมัยแต่บางอย่างใช้งานแล้วมันแอบขัดใจครับดูเหมือนมันดีไซน์แล้วมันไม่ค่อยเหมาะสมกับสรีระของคนเราอะนะครับก็อาจจะไม่ได้ครับว่าตัวอย่างตัว Denza เองเนี่ย base มันมาจาก BYD อยู่แล้วใช่ไหมครับซึ่งเขาทำรถมาเยอะมากอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดีไซน์ฟังก์ชันต่างๆให้มันเหมาะสมกับการใช้งานนะครับมันดูสบายกว่ามันดูเหมาะสมกว่านะครับเริ่มต้นตั้งแต่นี่เลยครับเริ่มต้นตั้งแต่กุญแจรถเลยครับใครที่ได้ดูคลิปที่แล้วที่รีวิวเปรียบเทียบครับว่าของ Zeekr เนี่ยมันจะดูล้ำกว่าครับมันจะดูเล็กๆนะครับมันจะดูแบบทันสมัยดูสวยในขณะที่ตัว Denza เนี่ยมันดูเชยๆหน่อยครับใช่ครับตัวหน้าตามันเป็นแบบนั้นแต่พอเวลาใช้งานจริงอะครับก็จะรู้สึกว่าขนาดของตัวรีโมท Zeekr เองมันดูเล็กไปหน่อยครับแล้วก็ปุ่มอะไรเนี่ยมันดูแบบมันดูซับซ้อนนะครับอย่างที่บอกว่าเขาอาจจะออกแบบไปให้มันดูทันสมัยซะมากกว่าแต่พอเวลาใช้งานจริงอะกลับรู้สึกว่าไอ้ปุ่มที่มันขนาดให้มันพอดีมือนะครับการจับการกดอะไรเนี่ยมันดูสะดวกสบายกว่าอันนี้ก็เป็นตั้งแต่ตัวกุญแจรถเลยและถัดมานะครับก็คือตัวแอปครับตอนนี้จากคลิปที่แล้วนะครับที่บอกว่าตัวแอปของ Denza เนี่ยยังไม่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทั้งตัว Denza กับทั้งตัว Zeekr ครับตอนนี้ก็จะมีกุญแจที่เป็นแอปอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับใครจะเห็นตอนนี้วิจะมีรถ3คันนะครับอยู่ในโทรศัพท์นะครับมีทั้ง Tesla นะครับมีทั้ง Zeekr แล้วก็มีทั้งตัว Denza เองครับรถ3คันตอนนี้อยู่ในนี้เรียบร้อยนะครับเวลาไปถึงรถอยากจะขึ้นคันไหนเดินไปถึงปั๊บนะครับโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยครับขึ้นรถประตูเปิดได้เลยนะครับเหยียบออกได้เลยตอนนี้ก็ต้องบอกว่าสะดวกสบายมากแต่เหมือนกันเลยครับตัวแอปเองอะครับตัวแอปของตัว Denza เองอะก็รู้สึกว่าการดีไซน์มันดูเหมาะเจาะมันดูเหมาะสมกว่าครับการใช้งานง่ายกว่านะครับพวกปุ่มต่างๆนะครับฟังก์ชันต่างๆตัว Zeekr เนี่ยอาจจะดูล้ำๆกว่าแต่ว่าปุ่มกดต่างๆครับเวลาฟังก์ชันที่เข้าไปครับปุ่มเปิดประตูนะครับปุ่มเปิดแอร์ต่างๆมันดูใช้ยากครับมันดูเข้าใจยากกว่า ตัว Denza แต่ว่าไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญมากนะครับแต่แค่จะบอกว่าอันเนี้ยมันก็แสดงให้เห็นได้ชัดว่าตัว Denza เองเนี่ยเขาทำรถมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นพอเวลาดีไซน์มาแล้วเนี่ยความ user friendly นะครับหรือว่าความใช้งานง่ายกว่านะครับมันจะมีมากกว่าตัว Zeekr เดี๋ยวถัดไปเราไปดูในบริเวณรถกันครับมาถึงตัวประตูเวลาเปิดเข้าออกนะครับทั้งสองคันเหมือนกันนะครับตัวประตูเป็นระบบดูดนะครับตัวประตูหน้าก็ปิดเบาๆมันก็ดูดเข้าไปเหมือนกันทั้งคู่อันนี้ถือว่าเท่ากันนะครับไม่มีอะไรแตกต่าง ตัวประตูก็เป็นตัวประตูออโต้เหมือนกันนะครับก็คือเปิดแล้วก็กดแล้วเปิดปิดอัตโนมัตินะครับแต่ว่าความแตกต่างครับก็คือของตัว Denza เองมันจะมีปุ่มกดครับหมายความว่าเราเนี่ยไม่ต้องดึงนะครับถ้าเป็นก็เป็นตัว Zeekr เราต้องดึงใช่ไหมครับดึงเปิดประตูมันถึงจะเปิดแต่ว่าในตัว Denza เองก็จะมีปุ่มเล็กๆครับอยู่ตรงตัวที่มือจับนะครับกดแล้วมันสามารถจะเปิดได้เลยซึ่งอันเนี้ยมัน work กว่านะครับจริงๆแล้วไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตัว Zeekr ที่รถมันดูแพงกว่าครับพวกนี้เขาถึงไม่ดีไซน์มาให้ด้วยเข้ามาถึงในบริเวณตัวรถนะครับเอาสิ่งที่ชอบกว่าของตัว Denza ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า Zeekr โมไปเยอะแล้วนะครับก็เหมือนกันเลยครับตัว Denza เองครับการออกแบบภายในมัน user friendly กว่านะครับเริ่มต้นตั้งแต่ตัว control นะครับปุ่ม control มันก็จะอยู่ตรงที่เท้าแขนใช่ไหมครับมันก็สามารถจะใช้งานได้ง่ายกว่านะครับในขณะที่ตัว Zeekr เองเนี่ยมันไปอยู่ตรงริมประตูด้านข้างนะครับเป็นปุ่มเล็กๆกลมๆนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีตัว control ที่เป็น manual อยู่ข้างๆนิดนึงเนี่ยแต่ถ้าถามว่าความสะดวกสบายหรือว่าเวลาการใช้งานจริงอะครับก็จะรู้สึกว่าตัว Denza เนี่ยมันใช้งานแล้วง่ายกว่านะครับแล้วก็สะดวกกว่าด้วย หรือว่าตัวระบบแอร์ก็เช่นเดียวกันครับตัว Denza เนี่ยมันเป็นระบบมือปรับใช่ไหมครับตอนแรกก็จะรู้สึกว่ามันดูแบบเฉยๆเหมือนกับรถรุ่นเก่าๆแต่ว่าพอเวลาใช้งานจริงครับก็รู้สึกเฮ้ยการใช้มือปรับมันดูโดนใจมากกว่านะครับมันดูปรับได้ตรงใจมากกว่า ในขณะที่ตัว Zeekr เองมันเป็นระบบปรับที่มันอาจจะต้องมีการเซตนะครับมีการปรับได้ว่าจะเป็นการเป่าตรงตัวเป่าไม่ตรงตัวนะครับเป่าปัดไปปัดมาแต่รู้สึกว่าบางอย่างครับมันไม่ต้องล้ำมากครับให้มันดูแบบเป็น traditional เป็นแบบธรรมดาปกติมันก็สบายดีใช้งานง่ายดีกว่า เพราะฉะนั้นเหมือนกันครับตัวด้านในเองครับการออกแบบต่างๆ ความ user friendly ของตัวรถข้างในเนี่ยก็ Denza ทำได้ดีกว่าจริงๆ ถ้ามาพูดถึงเรื่องของความหรูหราความสะดวกสบายนะครับอันนี้คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ววิทำละเอียดไปแล้วนะครับถ้าใครอยากจะดูก็ไปดูรีวิวก่อนนี้ได้เลยนะครับก็คือตัว Zeekr ครับต้องบอกว่าทำได้ดีกว่ามากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัววัสดุที่ใช้นะครับนั่งไปเนี่ยจะรู้สึกว่านิ่มกว่าแพงกว่าสบายกว่านะครับแล้วก็เวลาจังหวะเอนนอนนะครับทางของ Zeekr เองเนี่ยก็จะเอนนอนได้สบายกว่าหมายความว่าเกือบจะราบเลยนะครับในขณะที่ Denza เนี่ยเอนได้แต่ว่าไม่สุดนะครับสบายนะครับแต่ว่าไม่ได้สบายเท่านะครับเรื่องของความสะดวกสบายในการใช้งานความกว้างขวางนะครับก็อันนี้ Zeekr กินขาดแน่นอน แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องของความสะดวกสบายความหรูหราแล้วนะครับอีกหนึ่งเรื่องครับที่ใช้ไปแล้วเริ่มรู้สึกได้นะครับก็คือตัว Zeekr ครับเวลานั่งในแถว2ครับจะรู้สึกโปร่งโล่งสบายตากว่าเยอะนะครับจริงๆแล้วตัว Zeekr เองรถมันเตี้ยกว่านะครับตัว Zeekr รถมันเตี้ยกว่า Denza ประมาณสักเกือบ10เซนสัก10เซนนะครับแต่ว่าพอเวลาเข้าไปนั่งจริงๆครับเวลาเราไปนั่งแถว2นะจะรู้สึกว่าทัศนวิสัยมันดูโปร่งกว่าครับอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเบาะแถวหน้าเนี่ยแถวที่1นะครับของตัว Zeekr มันเตี้ยกว่าแล้วก็ตัวช่องระหว่างเบาะมันกว้างเพราะฉะนั้นพอเวลาลงไปนั่งกับลงไปนั่งแล้วครับเวลานั่งอยู่หลัง Zeekr อยู่นั่งอยู่แถว2จะรู้สึกว่ามันไม่อึดอัดครับมันจะดูสบายกว่าในขณะที่ Denza เนี่ยจะดูแบบแน่นๆนะครับจะดูแบบอึดอัดมากกว่าถึงแม้ว่าตัวหลังคามันจะสูงกว่าก็ตามนะครับแต่รู้สึกว่านั่ง Zeekr แล้วรู้สึกว่ามันสบายกว่าดูโล่งกว่าจริงๆ แล้วก็พอนั่งอยู่ข้างบนแล้วนะครับก็ขอพูดเรื่องตู้เย็นหน่อยนะครับจริงๆแล้วทั้งคู่มีตู้เย็นทั้งคู่นะครับแล้วก็เย็นเจี๊ยบทั้งคู่นะครับเขาบอกไว้ว่าลบกี่องศานะครับแต่ก็ใช้งานได้หมดครับถ้าเป็นน้ำอัดลมวางไว้ก็เย็นสบายดื่มได้เลยนะครับแต่ว่าความต่างก็คืออย่างที่บอกในคลิปที่แล้วนะครับว่าของ Zeekr เองเนี่ยตัวตู้ครับมันจะใหญ่กว่านะครับจะยาวกว่านิดหน่อยนะครับถ้าวางน้ำอัดลมก็อาจจะวางได้มากกว่าสัก 2-3 กระป๋องนะครับแต่ว่าที่มันเด็ดกว่านั้นนะครับก็คือตัว Zeekr เองครับความยาวของตัวตู้เย็นนะครับมันสามารถจะวางขวดแชมเปญได้พอดีครับอย่างพี่เองเนี่ยเป็นสายดื่มอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะออกไปสังสรรค์กับเพื่อนครับก็เอาแชมเปญลงจากตู้นะครับใส่ตู้เย็น Zeekr ไว้ครับไปถึงที่งานก็สามารถจะดื่มได้เลยในขณะที่ของ Denza ครับตัวตู้เย็นครับมันสั้นกว่านิดนึงนะครับมันไม่พอจะวางขวดลงไปทั้งขวดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นสายดื่มนะครับก็อันนี้อาจจะต้องเอาไว้พิจารณาด้วยเหมือนกันครับมาพูดถึงระบบช่วงล่างหรือว่าความนิ่มของแถว 2 ก่อนนะครับอันนี้น่าจะเป็นหนึ่งเรื่องนะครับที่เขาพูดกันเยอะมากนะครับว่า Denza เนี่ยมันแข็งมากๆนะครับนั่งแล้วกระเด็นกระดอนนะครับซึ่งตอนแรกครับก็ไม่รู้สึกขนาดนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าโอเคแหละในมุมของ Zeekr ไม่ได้พูดถึงนะครับอันนั้นคือเรียกว่านุ่มมากนะครับนั่งสบายมากเพราะนั้นถือว่าดีมากจริงๆแต่ว่าตอนแรกอะครับ Denza ก็นั่งๆแล้วก็จะรู้สึกมันไม่ได้แข็งมากขนาดนั้นแต่ว่าพอใช้ไปเรื่อยๆครับก็เริ่มรู้สึกมันแอบแข็งแอบเด้งไปนิดนึงนะครับยังไงก็ตามมันสามารถจะแก้ปัญหาได้นะครับเราน่าจะเห็นกันว่าตอนนี้ก็จะมีการเอาตัวเนี้ครับตัว1.99เนี่ยไปเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไรนะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยก็มองว่าอาจจะจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับเพราะพอไปนั่งจริงแล้วเนี่ยพอนั่งนานๆก็รู้สึกมันแอบแข็งนะครับแอบเด้งเด้งโดดโดดไปนิดนึงแต่ถ้าถามว่าถ้าเทียบกับตัว2ล้าน7นะครับซึ่งวิก็ไปลองนั่งมาแล้วเหมือนกันครับถ้าถามว่าเพิ่มเข้าไป 700,000 แล้วได้กำลังมาเพิ่มมาไม่มากนะครับแล้วก็ได้ตัวช่วงล่างที่มันไดซัสซีมาเนี่ยถามว่ามันดีขนาดนั้นไหมส่วนตัวแล้วเนี่ยพี่มองว่าถ้าเกิดว่าเพิ่ม 700,000 เพื่อจะเอาช่วงล่างนะจริงๆย้ายไปใช้ Zeekr เลยดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าส่วนตัวเองบอกตรงนี้เลยก่อนก็ได้ว่าถ้าเทียบกันระหว่างตัว Denza นะครับกับตัวล้าน99ที่ใช้อยู่นะครับกับตัว2ล้าน7ที่เป็นตัวสูงกว่าที่เป็นมอเตอร์คู่นะครับถ้าส่วนตัวแล้วมองว่าไม่คุ้มนะครับสำหรับตัวที่แพงกว่าถ้าจะใช้ก็ใช้ตัวล้าน99แหละนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะได้แบบหรูอยากจะได้สบายก็ใช้ Zeekr ข้ามไปเลยสำหรับในเรื่องอื่นๆนะครับก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากกับการรีวิวรอบที่แล้วนะครับก็จะรู้สึกว่าตัว Zeekr เองเนี่ยขับสบายกว่าแน่นอนนะครับเพราะกำลังม้ามันเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็โปร่งโล่งสบายกว่านะครับถ้าขับเอง Zeekr ก็น่าจะสบายกว่านะครับมันดูโล่งกว่าแล้วก็แรงกว่านะครับอย่างที่บอกว่าหนึ่งเรื่องที่ขัดใจค่อนข้างขัดใจมากในระบบการขับของตัว Denza ก็คือไม่มีระบบตัวช่วยถอยจอดนะครับซึ่งไม่มีทั้งตัวรุ่นถูกและรุ่นแพงครับในความจริงรถตู้ขนาดนี้ครับถ้าเกิดว่าต้องการให้เรานะครับที่จ่ายเงิน 2-3 ล้านไปขับเองเนี่ยมันน่าจะมีระบบช่วยถอยจอดนะครับเวลาเข้าห้างเนี่ยจอดมันจะได้ง่ายมันจะได้สบายหน่อยและก็ถ้าเกิดว่าไปเปรียบเทียบกับ Alphard รุ่นใหม่นะครับก็ในช่วงที่ผ่านมาก็ได้ไปลองดูนะครับว่า Alphard รุ่นใหม่มันเข้าไปนั่งแล้วเป็นยังไงนะครับการตกแต่งภายในเป็นยังไงก็ต้องบอก Alphard รุ่นนี้ตอนนี้มันก็จะมีราคาหย่อนลงมานะครับตั้งแต่3ล้านปลายนะครับไปจนถึง4ล้านกว่านะครับขึ้นอยู่กับตัวออปชั่นต่างๆก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่ามันเรียกว่าเทียบกันไม่ได้เลยครับถ้าเกิดว่าจะเอา Alphard มาเทียบกับ Zeekr อันนี้ต้องบอกว่าคนละเรื่องเลยนะครับต้องบอกว่า Zeekr เป็นอีกคลาสนึงเลยนะครับคราวนี้ก็ต้องดูว่าถ้าเกิดว่าเราเทียบตัว Alphard ใหม่กับตัว Denza ถ้าส่วนตัวเองก็คงไม่มีเหตุผลนะครับที่จะใช้ Alphard เพราะฉะนั้นสำหรับตอนนี้วิว่าคนที่เลือก Alphard ก็น่าจะเป็นคนที่ยังไม่ได้เปิดใจ รับเรื่องรถไฟฟ้ามากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าถ้าใครที่เปิดใจรับรถไฟฟ้าเนี่ยคือเข้าใจว่าตอนนี้ก็น่าจะหันไปทางไม่ Denza ก็ Zeekr กันหมดแล้วนะครับสำหรับตัวเอาผาเองก็อาจจะเป็นคนที่ยังรู้สึกว่าไม่สบายใจกับเรื่องของรถไฟฟ้านะครับกลัวเรื่องปัญหาในระยะยาวเรื่องของศูนย์นะครับหรือเรื่องของการเติมน้ำมันหรือว่าเรื่องของตัวระยะทางที่วิ่งได้นะครับแต่ว่าถ้าในส่วนตัวเองครับก็รอบที่แล้วก็ไปมาแล้วนะครับเอา Zeekr คันนี้ครับไประยองมานะครับไปกลับประมาณ500กว่าโลนะครับก็รวดเดียวนะครับไปกลับนะครับไปเช้ากลับเย็นนะครับไม่ได้มีการเติมเสียบชาร์จที่ไหนเลยนะครับก็รอดเรียบร้อยนะครับกลับมาน่าจะเหลือประมาณสัก10กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นจริงแล้วระยะเวลาการวิ่งครับสัก500โลวิ่งได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นเพราะฉะนั้นถึงตรงนี้นะครับถ้าจะให้สรุปง่ายๆนะครับอันนี้ต้องบอกว่าทั้งหมดเป็นความเห็นของตัวเองนะครับแล้วก็คลิปนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะครับรถทั้ง2คันก็ซื้อเองนะครับคลิปนี้ก็ทำเองนะครับไม่มีคนมาจ่ายตังค์ให้ทำคลิปนะครับแล้วก็ต้องบอกเป็นคนที่เปิดใจรับรถไฟฟ้าไปแล้วนะครับอันดับแรกก่อนก็คือแน่นอนครับรถน้ำมันตอนนี้ต้องบอกว่าไม่ได้อยู่ในแผนของการซื้ออีกต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะไปเทียบกับรถน้ำมันพี่เองคงเลิกคงไม่ได้เทียบแล้วนะครับเพราะมันคงเทียบกันไม่ได้เพราะอันนี้มันอยู่ที่วิธีแต่ละคนนะครับแต่ถ้าสำหรับ2คันนี้ครับก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าตัว budget นะครับหรือว่าตัวงบประมาณมีประเด็นนะครับก็ซื้อได้เลยครับ Denza ครับ1,099,000ไปเปลี่ยนโช้คนิดหน่อยนะครับก็นั่งสบายข้างในหรูหรานะครับได้เลยนะครับในขณะที่ถ้าเกิดว่างบประมาณไม่ใช่ปัญหา แล้วก็ใช้เป็นลักษณะของรถผู้บริหารนะครับนั่ง2คนเป็นหลักนะครับก็แน่นอนครับตัว Zeekr 009 ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามาแรงจริงๆนะครับแล้วก็หลังจากที่เห็นเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าช่วงนี้ผู้บริหารรอบๆตัวพี่เองเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มจะเปลี่ยนนะครับมาใช้เป็นตัว 009 ค่อนข้างเยอะ คลิปนี้ก็คงเป็นคลิปสุดท้ายนะครับที่จะรีวิวรถทั้ง2คันนี้แล้วนะครับก็คงไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านี้แล้วนะครับก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับที่ติดตามมาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็อย่างที่เคยบอกนะครับว่าจริงๆแล้วส่วนตัวพี่เองเนี่ยรีวิวเรื่องของบ้านและการตกแต่งเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจเรื่องบ้านและการตกแต่งนะครับก็ฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by พี่ไว้ในทุกช่องทางด้วยนะครับหรือว่าถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องบ้านและตกแต่งนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับแล้วไว้ทำคลิปให้ครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ